ทุกท่านครับ วันนี้นะครับมีพระเครื่องมาให้ชมกันเช่นเคยนะครับ ก็มีลักษณะของการนำมาให้ชมแบบรวมๆนะครับ แต่ว่า จะเจาะพิเศษพิเศษไปให้สององค์นะครับ ที่เป็นรุ่นที่ผมเนี่ยไม่ได้ทำคลิปมาก่อนหน้านี้นะฮะอาจจะมีเคยได้มาบ้าง แต่ว่าไม่ได้นำมาทำเป็นคลิปให้ดู วันนี้เราจะไปดูกันว่ารุ่นนี้เนี่ยมีความพิเศษน่าเก็บสะสม แล้วก็มีความสวยงามขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้นะครับมีพระเครื่องมาให้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตของหลวงปู่หมุนเนี่ยมีอยู่หลายรูปแบบนะครับ ซึ่งถ้าเป็นล็อกเก็ตเจริญลาภนะครับ ก็คือสี่เหลี่ยมแบบนี้นะฮะ นี่ฮะ แบบนี้ตอนนี้ผมก็มีอยู่ประมาณสักสามองค์นะครับนี่ฮะ เดี๋ยวให้ชมนะฮะแบบนี้นะฮะ ล็อกเก็ตนะครับแบบนี้เนี่ยเรียกว่าล็อกเก็ตเจริญลาภเป็นล็อกเก็ตองค์สี่เหลี่ยมนะครับ ก็ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่ฮะล็อกเก็ตสี่เหลี่ยมเขาเรียกว่าเจริญลาภปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แล้วก็ยังมีล็อกเก็ตรูปไข่แบบนี้นะฮะนี่ สวยๆนะครับหน้าสวยสมบูรณ์หลังนี่สีน้ำตาลเข้มเลยนะฮะวันนี้เนี่ยจะนำในส่วนของล็อกเก็ต เรียกว่าเป็นล็อกเก็ตรุ่นสุดท้ายเลยก็แล้วกันนะครับเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับเรียกว่าเตรียมจะฉลองนะครับมหาเจดีย์นะครับออของที่วัดบ้านจานนะครับมีการจัดสร้างนะครับได้รับการขออนุญาตแล้วก็หลวงปู่หมุนเนี่ย รับทราบนะฮะแล้วก็จัดทำเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เตรียมที่จะเข้าในพิธี ฉลองพระมหาเจดีย์นะครับก็คือเจดีย์ที่ปัจจุบันเนี้ย เป็นที่ไว้สรีระสังขารของหลวงปู่หมุนนะครับ ก็เป็นรุ่นอายุยืนนะครับเพียงแต่ว่าไม่ทันได้เข้าพิธีนะครับ องค์นี้เนี่ย รุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่ผมมองดูว่าเป็นล็อกเก็ตที่น่าบูชาน่าใช้นะครับเพราะว่า ลักษณะเนี่ยก็อาจจะใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับอาจจะใหญ่กว่าปี สี่สอง สี่สาม อยู่นิดหน่อยนะด้วยรูปทรงและรูปแบบที่ไม่เหมือนกันเนี่ย การจัดสร้างเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะของการออกแบบที่เป็นล็อกเก็ตที่ผมว่าเป็นเป็นเอกลักษณ์เลยล่ะนะฮะ ด้านหน้าเนี่ย จะเป็นฉากสีเขียวนะครับซึ่งเขาจะมีฉากสีอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ย จะมีทั้งทองแดงแล้วก็เงินนะครับแต่วันนี้เนี่ยเอาที่ผมมีก่อนนะครับจะได้ดูแล้วก็อธิบายแล้วก็ไปพร้อมๆกันนะครับนี่ ล็อกเก็ตเนี่ย นี่ฮะ หลายตำรานะครับก็มีทั้งบอกว่าสร้างเจ็ดร้อยกว่าองค์นะครับแล้วก็บางตำราอาจจะเกินกว่านั้นนะฮะทีนี้เนี่ยเรามาดูโดย โดยที่ว่า ถ้าเราไม่ได้ ศึกษามาก่อนเนี่ย อาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้นะครับต้องบอกแบบนี้นะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเห็นเป็นลักษณะรูปล็อกเก็ตคล้ายๆแบบนี้นะครับแต่ว่าใหญ่กว่านะครับหน้าตาไม่เหมือนนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยไม่ใช่นะฮะก็จะทำให้ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดได้นะฮะไปเช่ามานี่ฮะ อันนี้เขาก็จะมีตอกเลขด้วยนะนี่ ตอกหมายเลขกำกับ นี่ฮะเจ็ดหกศูนย์นะฮะนี่แล้วก็มีโค้ด อยู่ตัวสุดท้ายนะฮะนี่ฮะ ก็เป็นลักษณะของ เจดีย์นะครับแล้วก็มวลสารเนี่ยต้องบอกว่า เข้มข้นมากเลยนะครับนี่ฮะต้องบอกว่ามวลสารผงพุทธคุณเนี่ย ร้อยแปดอย่างนะครับกาฝากแล้วก็เกษาหลายๆอย่างนะครับผสมเป็นมวลสารเข้าไปเนี่ย แล้วก็บวกกับพุทธคุณนะครับที่หลวงปู่เนี่ยผมเชื่อได้ว่ามีการบริกรรมคาถาแล้วก็อธิษฐานจิตไว้ก่อนที่จะเข้าพิธีอยู่แล้วนะครับในส่วนที่เป็นพระเครื่องของหลวงปู่หมุนหลายๆรุ่นนะฮะไม่ได้หมายความว่าจะต้องรอบริกรรมคาถาหรือว่าวันที่มีการปลุกเสกเท่านั้นนะพระ หรือว่า เครื่องรางทุกๆอย่างนะครับที่มีการจัดสร้างเนี่ยถ้าอยู่ที่วัดเนี่ย หลวงปู่หมุนเนี่ยก็เรียกว่ามีการสวดมนต์แล้วก็บริกรรมคาถาทุกวันอธิษฐานจิตทุกวันอยู่แล้วนะครับก็เรื่องพุทธคุณเนี่ยผมเชื่อได้ว่ามีอย่างเต็มเปี่ยมอย่างแน่นอนนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของรูปไข่นะครับอย่างที่บอกไปว่าเขาจะมีหลายๆฉากอยู่เหมือนกันเนี่ยจะเขียนว่า อมตะเถระนะครับนี่เนี่ยหลวงปู่หมุนครับ ก็เรียกกันว่ารุ่นอายุยืนนะครับ ฉลองมหาเจดีย์แบบนี้เนี่ยจัดสร้างไม่เยอะเหมือนกันนะครับก็พอๆกันกับล็อกเก็ตประมาณ รุ่นแรกๆเนี่ยปีสี่สอง สี่สามนะครับแต่อันนี้เนี่ยก็ถือว่าราคาเนี่ยเบาที่สุดในบรรดาล็อกเก็ตแล้วนะครับแล้วก็มีสภาพที่สวยงามนะฮะแล้วก็อาจจะมีสองความคิดเห็นนะครับที่ต้องพูดกันตรงๆว่าบางคนอาจจะบอกว่าไม่ทันนะครับเพราะว่าไม่ได้เข้าพิธีนะครับเพราะว่าไม่มีพิธีนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่า ในการจัดสร้างเนี่ยพิธีเนี่ยตั้งใจไว้ว่านะครับก็อาจจะเป็นเดือนเมษาหรือว่าปลายมีนาเนี่ยแต่ว่าหลวงปู่เนี่ยก็เป็นที่ทราบกันมรณภาพในช่วงวันที่สิบเอ็ดมีนานะครับสองพัน ห้าร้อยสี่สิบหกนะฮะก็จะจะไม่ทันได้เข้าพิธีของรุ่นอายุยืนนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อช่วงแรกๆเนี่ยนะครับว่า หลวงปู่หมุนรับทราบนะครับแล้วก็อนุญาตให้มีการจัดสร้างก็เชื่อได้ว่า หลวงปู่หมุนเนี่ยต้องมีเรียกว่า อธิษฐานจิตหรือว่าบริกรรมคาถาหรือว่าการสวดมนต์ในแต่ละวันของหลวงปู่เนี่ยเพราะว่าหลวงปู่เนี่ยจะจะภาวนาอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับถ้าใครได้เข้าไปหาข้อมูลหรือว่าประวัติของหลวงปู่หมุนเนี่ยหลวงปู่หมุนเนี่ยจะเป็นจะเป็นพระที่ภาวนานะครับไม่ว่าจะเดินทางไปไหนนะใกล้ไกลเนี่ย หลวงปู่หมุนเนี่ยนั่งรถไปเนี่ยก็จะอาจจะไม่ค่อยได้คุยอะไรกับใครนะครับรวมถึงคนขับนะครับก็จะนั่งบริกรรมคาถาไปนะครับตลอดทางนะฮะอ่ะมาดูอีกองค์หนึ่งนะครับองค์นี้หมายเลขอะไรเอ่ยหมายเลขหกหนึ่งเก้านะครับเนี่ยฮะ สวยๆเดิมๆแล้วเพื่อนๆลองดูนะฮะเนี่ยฮะ ลักษณะของมวลสารเนี่ยโอ้โหดูครับเข้มข้นเข้มปึกเลยนะ เนี่ยฮะ เกษาหลายๆเส้นเลยนะคือเยอะมากเลยนะ ผมว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่ ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบล็อกเก็ตนะฮะแล้วก็พระเหรียญหลายๆรุ่นผมว่าล็อกเก็ตเนี่ยที่ที่ชอบเพราะว่าเอ่อผมว่าเหมือนที่สุดแล้วนะฮะ ถ้าเป็นเหรียญเป็นอะไรเนี่ยก็อาจจะเป็นการแกะบล็อกขึ้นมาแต่รูปถ่ายเนี่ยนำมาทำในลักษณะเป็นภาพฟิล์มนะครับแล้วก็เอ่อเรียกว่า paint เนี่ยก็ผมเคยอธิบายไปนะครับคร่าวๆผิดถูกใครรู้หรือว่าอยู่ในยุคนั้นแล้วทันในลักษณะของการทำงานประเภทล็อกเก็ตเนี่ยก็แนะนำผมมาได้นะครับผมอาจจะเข้าใจในส่วนของผมนะครับที่ว่าจะต้องมีการแปะแผ่นฟิล์มแล้วก็ค่อยมา paint นะฮะก็แนะนำกันได้นะครับแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยการจัดสร้างอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าผมก็มีการไปหาข้อมูลมานะว่าน่าจะเป็นการสร้างแล้วก็ทำในลักษณะแบบนี้นะฮะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะฉากเขียวนะครับจัดสร้างไม่มากนักนะครับนี่ฮะ สวยๆเดิมๆดีเลยนะครับนี่ฮะ เกศาจีวรชั้นหมากนะครับผงพุทธคุณร้อยแปดนะครับว่านกาฝากว่านทุกอย่างเลยเนี่ยดูครับเพื่อนๆพี่ๆคือผมได้มาเนี่ยต้องบอกว่าเก็บดีมากทองแดงนี่แดงแป๊ดเลยนะฮะต้องบอกว่าองค์จริงนี่แดงแป๊ดเลยนะฮะ แบบนี้นี่ก็รับเช่านะคือในบางรุ่นบางปีเนี่ยผมอย่างที่เคยบอกไปนะครับว่า ผมเองเนี่ยรับเช่านะฮะแต่ว่าผมเองก็จะดูในส่วนที่ผมชอบด้วยเป็นหลักๆก่อนนะครับ บางรุ่นเนี่ย ในรุ่นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนี่ยหลายๆรุ่นผมเองไม่ได้รับเช่าแล้วราคาไม่แพงแต่ส่วนล็อกเก็ต ล็อกเก็ตเนี่ยผมชอบนะฮะผมชอบแล้วรู้สึกว่า เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีผงพุทธคุณมวลสารอยู่ด้านหลังคือหลายๆรุ่นเขาก็จะทำลักษณะคล้ายกันนะแต่ว่าความเข้มข้นในแต่ละยุคแต่ละปีเนี่ยก็ต้องบอกว่า มีเหมือนกันนะครับเพราะช่วงเวลาปีสร้างเนี่ยสี่สิบสองถึงสี่ห้าสี่หกเนี่ยไม่ได้ไม่ได้อาจจะไม่ได้แบบว่ายาวนานเป็นสิบปีนะผมเชื่อได้ว่าลักษณะการสร้างมวลสารที่ยังเคยมีอยู่ในปีแรกๆปีสองเนี่ยก็นำมาผสมให้อยู่ด้วยอยู่แล้วนะครับรวมถึงพุทธคุณที่หลวงปู่หมุนเนี่ยได้เสกไว้เนี่ยเชื่อได้เลยครับว่าถ้าผู้ที่มีจิตศรัทธาเนี่ยก็จะได้ตามที่ตัวเองตั้งใจนะครับขอพรกับหลวงปู่หมุนก็จะได้ตามตามที่ตัวเองตั้งใจไว้นะครับก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆไว้ด้วยนะครับมีพระเครื่องหลวงปู่หมุนหรือว่าเกจิอาจารย์อื่นๆยอดนิยมทั่วไปเนี่ยนำมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมก็รับเช่าให้เช่านะครับก็ดูเป็นบางจังหวะไปมีถูกมีแพงขึ้นอยู่กับสภาพขึ้นอยู่กับสภาวะด้วยนะฮะ ฝากไว้ด้วยครับแอดไลน์ไว้นะครับจะได้ไม่เอ่อเป็นเป็นช่องทางที่ติดต่อได้ง่ายที่สุดนะครับไม่ต้องถามว่าเออจะจะติดต่อกันทางไหนอะไรยังไงก็เบื้องต้นไลน์กับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไว้อยู่แล้วนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปของผมนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ